สมัยก่อน พื้นที่ใดก็ตามนะ เวลามีลิงมาก่อกวนมาอาละวาดเนี่ย ชาวบ้านก็จะมีวิธีจัดการกับลิงตัวนั้นนะ เป็นวิธีการที่ไม่รุนแรง ไม่ใช่เอาปืนยิง เป็นวิธีการ จับแบบละมุนละม่อมนะ ไม่ใช่ใช้เชือกรัด หรือว่ากับดักที่จะเป็นอันตราย กับลิง วิธีนี้ก็เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่แพร่หลายไป เรียกว่าทั่วโลกก็ได้นะ เพราะว่าในอเมริกาใต้ แอฟริกาก็ ใช้วิธีคล้ายๆกันเนี่ย อย่างเช่นในบ้านเราเมืองไทยนี่เขาจะใช้ มะพร้าวนะ มะพร้าวนี่เขาก็จะเฉือนเปลือกตรงหัวมะพร้าวออก แล้วก็กระเทาะกะลา ให้เป็นรู เล็กๆเล็กกว่า กำมือของลิงนะ แล้วก็ตรง ก้นมะพร้าวนี่ก็ เจาะ หรือว่ากระเทาะ กะลาเพื่อ ผูกเชือกเอาไว้ ส่วนปลายเชือกอีกด้านหนึ่งก็ผูกกับต้นไม้ แล้วในกะลามะพร้าวนี่เขาก็ใส่อาหารที่ลิงชอบ เช่นถั่ว หรือผลไม้บางอย่าง แล้วก็เอามะพร้าวนี่แหละ อย่างที่ว่าเนี่ย ปลายอีกข้างหนึ่งก็ผูกติดกับต้นไม้แล้วก็ไป ล่อลิง ลิงเนี่ยพอมันได้กลิ่นอาหารเนี่ยมันก็มา พอมันรู้ว่ามันมีอาหารอยู่ใน กะลามะพร้าวเนี่ย แล้วก็มีช่องเล็กๆพอจะให้มือของมันสอดเข้าไปได้ มันก็เอามือล้วงเข้าไปในกะลามะพร้าวแล้วก็ หยิบ กำ อาหารที่ล่อมัน พอกำเสร็จ มันจะดึงกำมือออกมา ดึงมือออกมาก็ดึงไม่ได้เพราะว่า รูมันเล็กกว่า กำมือของลิง ตอนเอามือล้วงเข้าไปเนี่ยเอามือล้วงได้นะ แต่พอล้วงเข้าไปแล้วไปกำ ถั่ว หรือกำผลไม้เนี่ย ถึงเวลาจะดึงมือก็ดึงไม่ได้ แล้วดึงก็ พยายามดึงอยู่นั่นแหละนะ ดึงมือออกมาจากกะลาแต่ก็ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก ลิงเนี่ยดึงเป็นชั่วโมงชั่วโมง บางทีดึงทั้งคืนเลย ไม่สำเร็จ หมดแรง อ่อนเพลีย วันรุ่งขึ้น คนก็มาจับลิงไป ตอนนั้นลิงมันก็ไม่มีแรงสู้แล้ว บางทีพรานก็จับลิงแบบนี้นะเอาลิงไปขายเนี่ย ลิงที่ มีคนต้องการเขาก็จับลิงวิธีนี้ลิงก็ไม่บอบช้ำ วิธีนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ยากนะถ้าลิงต้องการเป็นอิสระ ลิงก็เพียงแต่ คลายมือ ถ้าลิงคลายมือออกหยุดกำ ถั่ว ลิงก็สามารถจะดึงมือออกมาจากกะลามะพร้าวได้ แต่ว่าลิงทุกตัวร้อยทั้งร้อยเนี่ยพอมันกำแล้ว มันไม่ยอมแบไม่ยอมคลายมันก็กำอยู่งั้นแหละ กะลามะพร้าวก็เลย กลายเป็นกับดักนะที่ดักลิงเอาไว้ เป็นวิธีที่ชาญฉลาดมากแล้วก็อาศัย ความเข้าใจในธรรมชาติของลิง ทำไมลิงมันไม่ยอม คลายมือ เพราะมันเสียดายนะมันเสียดาย อาหาร ที่มันกำไว้ มันไม่ยอมปล่อย นอกจากเสียดายแล้วอาจจะมีความโลภด้วย ความโลภ ของอยู่ในมือแล้วเนี่ยจะปล่อยจะคายออกมาได้ยังไง ความอยากได้ ความเสียดาย ก็ทำให้มันไม่ยอมปล่อยไม่ยอมคลายมือออก มันก็เลย นะ เรียกว่าเสียอิสระภาพ ติดกับดัก แล้วก็ถูกคนจับได้ ถ้าโชคดีหน่อยก็ เขาก็ไปปล่อยที่อื่นแต่ถ้าโชคร้ายเขาก็อาจจะฆ่า หรือว่า เอาไปขาย มาดูแล้วเนี่ยก็ลิงมันก็เหมือนกับมันโง่นะ มันสามารถจะเป็นอิสระได้ ถ้ามันเพียงแต่ คลายมือหรือแบมือออก แต่มันไม่ยอมทำ แต่จะว่าไปแล้วคนเราก็ไม่ต่างจากลิงนะ ในกรณีเนี้ย คนส่วนใหญ่ก็ ไม่ต่างจากลิง ที่ติดกับดัก เพราะ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวาง แต่ว่า ไอ้ที่ยึดนะไม่ได้ยึดด้วย มือนะ ไอ้ที่กำเนี่ยไม่ได้กำด้วยมือนะแต่ว่าไปยึด ด้วยใจ ใจนี่ไปยึด อะไรนะอาจจะยึด สิ่งที่รักสิ่งที่หวงแหน เช่น เงินหาย หรือว่า สร้อยทองแหวนเพชรถูกขโมย เสียดายมากนะ ทั้งที่มัน ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เป็นของใครแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าใจก็ยังยึดเอาไว้ ยึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ก็เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเศร้าโศก เป็นวัน หรือว่าเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน บางคนเนี่ย เล่นการพนัน ทีแรกเนี่ยก็ เล่นเพราะว่า ชนะนะ ลง10ได้100โอ้ดีใจ ก็เลยทุ่มเข้าไปใหญ่ แต่ตอนหลังเนี่ย เล่นแล้วเสีย นะ ทีแรกอาจจะเสีย100หรือเสียพัน แต่ว่ายอมไม่ได้ในที่เสียไป มันยังเสียดาย เสียดายเงินที่เสียไปอยากจะเอาคืน แล้วจะเอาคืนนี่ทำยังไงนะก็ต้องทุ่ม หรือลงหนักขึ้นเช่นเสีย100ก็ แทงพัน บอกว่าโดนรวบ พอเสียพันก็ทำใจไม่ได้ ยังอยากจะเอาคืน ก็ เล่นต่อ เล่นไปเล่นมาหมดเป็นหมื่น หรือบางทีหมดเป็นแสน ยิ่งเสียเยอะยิ่งยอมไม่ได้นะ ก็ยิ่งเล่นหนักขึ้น กลายเป็นเสียเป็นล้าน เสียเป็นล้านคนนี้ ยิ่งต้องเล่นให้หนักเพื่อจะเอาคืนมาให้ได้เพราะ ไอ้เงินที่ลงไปนี่ อาจจะไปยืมใครมา ที่จริงเนี่ยถ้าว่าเขายอมนะยอมเสีย ยอมปล่อย เงิน ที่เสียไป เขาก็จะ ไม่ต้องตกเป็นทาสของการพนัน แล้วก็ไม่จมอยู่ในวัฏฏะ หรือวัฏจักรของความชั่วร้ายนะคือ ยิ่งเล่นยิ่งเสีย แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย พอเสียแล้วเนี่ยมัน ทำใจไม่ได้ ยังยึด ยังเสียดายเงินที่เสียไป นะ ก็เลย ตกเป็นทาสของการพนัน อันนี้ก็ไม่ต่างจากลิงนะที่ กำแล้วไม่ยอมปล่อย ลิงมันไม่ยอมปล่อยเพราะมันเสียดายถั่วในมือ คนเราก็เหมือนกันนะ ของที่เสียไป ทำใจไม่ได้ ยังมีความยึด ในสิ่งนั้นแล้วก็มีความหวังว่าอยากจะได้คืน ก็เลย จมอยู่ในความทุกข์ หรือบางทีก็หนักกว่านั้นคือตกเป็นทาส อย่างเช่นทาสการพนัน ชีวิตเนี่ย หรือจิตใจเนี่ยจะ เป็นอิสระได้ มันก็ไม่ยากนะแค่ปล่อย สิ่งที่เสียไปแล้วก็ปล่อย มันจะมีค่าเพียงใดก็ปล่อย นะ อะไรที่ปล่อยคือใจนะปล่อยที่ใจ ไม่กำไม่ยึด นะ และไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เสียไป ในเหตุการณ์ที่เป็นอดีตนะ บางที ในยามปัจจุบัน เกิดเหตุ ที่ ทำให้วิตกว่าเนี่ยจะต้องเสียของมีค่าไป ไม่ยอมนะ พยายามเอากลับหรือพยายามไปกู้มันกลับมาให้ได้เช่นไฟไหม้เงี้ย ไฟไหม้เนี่ย นึกเสียดายนะ ของ จะเป็นสร้อยทองแหวนเพชรหรือเงิน ที่เก็บไว้ในบ้านเนี่ย ทำใจปล่อยวางมันไม่ได้ ทนไม่ได้ที่จะเสียมันไป ก็วิ่งเข้าไปในบ้านที่กำลัง ไฟโหมกระพือ เพื่อไปเอา ของมีค่าเหล่านั้นออกมา ปรากฏว่า แทนที่จะเสียแต่ทรัพย์นะก็เสียชีวิตไปด้วย เพราะว่าบ้านมัน พังคลืนลงมาซะก่อน นี่ถ้าเกิดว่าปล่อยนะยอมปล่อยยอมเสีย ก็อย่างน้อยก็รักษาชีวิตเอาไว้ได้ หรือไม่ต่างจากคนที่ถูกโจร ผู้ร้ายเนี่ยจี้นะ ในซอยเปลี่ยว แล้วเขาก็บอกนะ เอาสร้อยมาเอาแหวน มา หรือบางทีไม่ได้เอาอะไรมากเอารองเท้า หรือกระเป๋าราคาแพง กระเป๋านี่บางใบนี่ราคาเป็นแสนนะ บางคนนี่ หวงรองเท้ามาก นะราคาก็เป็นหมื่น ยี่ห้อดังคนก็อยากได้ แต่หลายคนนะ เสียดายหวงแหน ใจเนี่ยยังยึดของเหล่านั้นอยู่ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมให้ ก็ต่อสู้ขัดขืน บอกว่าถูกทำร้ายเสียชีวิตหรือพิการ ก็เป็นข่าวทั่วไป นี่คือโทษของความยึดติดนะยึดติด ในของรัก มีความหวงแหน ถึงเวลาแล้วเนี่ย ในเมื่อ ต้องสูญเสียมันไปก็ต้องยอมปล่อย บางอย่างก็สูญไปแล้วแต่ใจไม่ยอมปล่อยหรือบางอย่าง กำลังจะสูญ แต่ก็ไม่อยากสูญก็เลยสู้ สุดท้ายก็ ตายไอ้ที่ไม่ตายก็ มีความทุกข์เศร้าโศก ลิงเนี่ยมันเป็นอิสระได้ทันทีเลยนะถ้ามันปล่อยมือ แบมือวาง ถั่ววางอาหาร คนเราก็เหมือนกันนะจิตใจสามารถจะเป็นปกติหรือเป็นอิสระได้ ถ้ารู้จักปล่อย สิ่งที่ เคยรัก แต่ว่าสูญเสียมันไปหรือกำลังจะสูญเสียมันไปยอม เรียกว่าตัดใจ ยอมปล่อยออกไปจากใจก็จะเป็นอิสระ มีความสุข แต่นอกจากความเสียดาย ความหวงแหนแล้วเนี่ยมันมีตัวหนึ่งนะที่อยู่เบื้องหลังความเสียดายความหวงแหนหรือความอยากความยึดสิ่งนั้นเนี่ย นั่นคือความยึดมั่นว่าเนี่ยเป็นของกูของกู ไอ้ความยึดว่าเป็นของกูเนี่ยมันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ ทั้งลิงและคนเนี่ย ไม่ยอมปล่อยนะลิงเนี่ยพอมันฉวยพอมันกำ ถั่วได้มันก็ยึดของกูของกู ทันทีที่ว่าเป็นของกูเนี่ยมันไม่ยอมปล่อย ทั้งที่ มัน กำลังตกอยู่ในอันตราย ถ้ามันใช้สติใช้ปัญญาเนี่ยมันก็จะรู้ว่าถ้าปล่อยมันก็จะปลอดภัยเป็นอิสระ คนเราก็เหมือนกันนะ ที่ไม่ปล่อยเนี่ยเพราะว่าความยึดว่าเป็นของกูของกู ยิ่งยึดว่าเป็นของกูมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็ จมอยู่ในความทุกข์มากเท่านั้น แต่ถ้าความยึดการยึดว่าเป็นของกูนี่มันเบาบาง มันก็ทุกข์น้อยนะหลุดจากทุกข์ได้ง่าย มี ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแกออกรถมาใหม่เลยนะรถเบนซ์รุ่นใหม่ เพราะว่าขับรถได้ไม่กี่วัน มีช่วงหนึ่งเนี่ย รถมันติดมากขยับไปได้ทีละนิดทีละนิด บอกว่าจู่ๆเนี่ยรถซาเล้งเนี่ย ไปชนท้ายรถเบนซ์ เจ้าของรถก็ลงมาจากรถ มาดูสภาพนะ รถมันก็ถูกชน กระแทกเล็กน้อย มีรอยขีดมีรอยถลอก ปรากฏว่า แกไม่เอาเรื่องนะแกไม่เอาเรื่อง ซาเล้ง ก็บอกเลิกลาต่อกันแล้วแกก็ขับรถไป ก็มีคนเห็นเหตุการณ์นะเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็โพสต์ คลิปนั้นเนี่ยทาง Facebook แล้วก็บอกสรรเสริญ ผู้หญิงคนนี้มากว่าทั้งที่รถนี่ราคาแพงแต่ว่า รถถูกชน ไม่เอาเรื่องซาเล้ง ถ้าเขาเอาเรื่องซาเล้ง คงจะลำบากเลยทีเดียว อันนี้มันตรงข้ามกับอีกกรณีหนึ่งนะ ผู้ชายเนี่ย ขับรถ มินิคูเปอร์ ก็ราคาแพงเหมือนกันนะ บอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย เกิดไป จะเรียกว่าสะกิดก็ได้นะ ท้ายรถ คันนั้น ที่แรกมอเตอร์ไซค์นึกว่าเจ้าของรถไม่รู้นะแกก็ ถือโอกาสนะ ขับรถเลยไป พูดง่ายคือหนี แต่สักพักแกก็เกิดสำนึกผิดขึ้นมาได้ก็เลยหัก กลับรถนะ กลับรถ แล้วก็จอด ถนนฝั่งตรงข้าม เพื่อที่จะเดิน ข้ามถนนไปหาเจ้าของรถ เจ้าของรถเนี่ยเขาก็รู้นะ ว่ารถเนี่ยถูกกระแทก แล้วก็รู้ได้ว่าใครกระแทกพอเห็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม แกก็รีบข้ามถนน แล้วก็ไปลากคอเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ลากคออยู่เลยนะลากคอข้ามถนนมาเลย แล้วก็ตบนะ ตบแล้วพูดหนีทำไมหนีทำไม เท่านั้นไม่พอนะยังให้กราบรถเขาอีกกราบรถกูเดี๋ยวนี้ นะ มาชนรถกูแล้วนะ จะหนี ที่จริงเขาไม่หนีนะเพราะเขาจะ กำลังกลับมาเพื่อที่จะ มาเจรจากับเจ้าของรถ ของเจ้าของรถนี่ทำไมถึงมีความโกรธขนาดนั้นนะ นอกจากทำร้ายคนที่ เขา มากระทบ ท้ายรถของตัวเองแล้วเนี่ยยัง บังคับให้เขากราบอีก อันนี้เป็นเพราะว่าความลืมตัวนะ ไปเยื่อเป็นของกูของกูรถของกูรถของกู ก็เลยทำในสิ่งที่เรียกว่ารุนแรงเกินขอบเขตมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook อยู่เหมือนกัน ว่าคนนี่ลุมด่าทั่วเมืองเลย หาว่าทำบอกว่าทำเกินเลยไปเจ้าของรถคันนั้นก็เลย เสียอนาคตนะเป็นพิธีกรชื่อดังก็ บอกว่าคนเลิกจ้าง คนไม่กล้าจ้างนะ เพราะทำชื่อเสียหายขนาดนั้น คนหนึ่งขับรถเบนซ์นะ แต่ว่าไม่เอาเรื่องซาเล้งที่มาเฉี่ยวชน มาเฉี่ยว ชนท้าย อีกคนหนึ่งนี่โมโหโกรธามากที่รถมอเตอร์ไซค์ มา กระแทก ท้ายรถของตัวเองถึงกับใช้ความรุนแรง ความแตกต่างเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะ เพราะคนที่เป็นเจ้าของรถมินิคูเปอร์นี่แกไปยึดมั่นว่ารถของกูรถของกูมาก เจ้าของรถเบนซ์เนี่ยเขาคงมีความเชื่อคิดว่าเป็นของกูเหมือนกันนะแต่ไม่รุนแรง เพราะนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุเขาก็ให้อภัย แต่ว่ารถเจ้าของมินิคูเปอร์นี่เจ้าของรถมินิคูเปอร์นี่เขา ไม่ยอมให้อภัยโกรธมาก สุดท้ายก็ทำในสิ่งที่ เป็นการดับอนาคตของตัวเองนะเพราะว่าตอนหลังก็เสียชื่อ ถูกลุมประณามทั้งประเทศ ที่นี่ถ้าเกิดว่าเขาให้อภัย เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างเจ้าของรถเบนซ์นี่ก็คงไม่เกิดเรื่อง เขาคงจะมีอาชีพที่ มั่นคงเป็นที่ ยอมรับสรรเสริญชื่นชมของผู้คน แต่นี่เรียกว่าเขาเสียอนาคตไปเลย ไอ้ความยึดมั่นว่าของกูของกูนี่มันน่ากลัวนะ เพราะพอยึดมั่นแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราตกเป็นทาสของสิ่งที่เรายึดได้ พอเรายึดว่ามันเป็นของเรา เราเป็นของมันทันทีเลย เรายอมทำสิ่งที่แย่ๆเพื่อมันก็ได้หรือบางทียอมตายเพื่อมันก็ได้ อย่างคนที่ขัดขืนต่อสู้ ผู้ร้าย ไม่ยอม นะ ให้ของมีค่านะแก่ผู้ร้ายเนี่ย เพราะไปยึดว่าเนี่ย สร้อยของกู หรือว่าแหวนของกูรองเท้าของกู หรือว่ากระเป๋าของกูเนี่ยกลายเป็นว่า เป็นทาสของมันไปเลย แล้วยอมตายเพื่อมันได้ จริงๆแล้วนอกจากความยึดเป็นของกูแล้วเนี่ยความยึดว่าตัวกูนี่ก็สำคัญนะ พอไปยึดแล้วนี่มันก็ทำให้เราตก เป็นทาสของความทุกข์ เช่นเวลาใครที่เขาด่าว่าเรา หรือใครที่เขา ทำ <coughs> ทรยศหักหลังเรา เราก็รู้สึกว่าตัวกูเนี่ยถูกกระแทก เกิดความแค้น หลายคนเนี่ย จิตใจเนี่ย จมอยู่กับความแค้น ไม่ใช่เป็นปีเดียวนะบางที10 ปีเนี่ย อันนี้ก็ไม่ต่างจาก ลิงที่มันกำ ถั่วเอาไว้นะ แล้วมันก็ไม่ยอมปล่อยมันก็เลยไม่เป็นอิสระสักที คนหลายคนเนี่ยไม่เป็นอิสระจากอดีต เพราะว่า ยังไปยึดมั่นถือมั่นนะกับเหตุการณ์ในอดีตที่มันกระทบกระแทกตัวกู เขาด่าว่ากูเขาทรยศกูเขาทิ้งกูไป ทั้งหมดนี้มันก็ล้วนแต่กระแทกกระทบ ตัวกูแล้วก็ยึดเอาไว้ ยึดเหตุการณ์ เหล่านั้นเอาไว้ยึดความแค้นเอาไว้ ไม่ยอมปล่อย เจ้าก็เพียงแต่ปล่อย นะ ถือว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว ไม่ต้องคิดว่ามัน ไม่ต้องมีความเข้าใจเรื่องตัวกูของกูก็ได้นะแต่เพียงแต่รู้ว่ามันผ่านไปแล้ว เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาก็สามารถจะมีความสุขกับชีวิต ในปัจจุบันแล้วก็วันข้างหน้าได้ แต่คนจำนวนไม่น้อยนี่ยังยึดเอาไว้ ยึดเอาไว้ สุดท้ายก็เลยไม่หลุดสักที ไม่หลุดจากความทุกข์ ไอ้คนเราเนี่ยสามารถจะหลุดจากความทุกข์ได้นะถ้าเรารู้จักปล่อยรู้จักวาง แต่คนส่วนใหญ่หาได้ตระหนักไม่ว่าเนี่ย ไอ้ที่ทุกข์นี่เพราะยึดนะ หลวงพ่อชาท่านพูดเนี่ย ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดเพราะปล่อย ทุกข์หลุดเพราะปล่อยจริงๆเลยนะ มันก็เหมือนจากลิงอ่ะลิงถ้ามันปล่อยมือ ปล่อยถั่วนะคลายมือออกนะมันก็ หลุดจากกับดัก คนเราเนี่ยถ้าหากว่ารู้จักปล่อยมั่งนะ ปล่อยจากความทรงจำปล่อยความทรงจำที่เจ็บปวดหรือปล่อยสิ่งที่เคยรักเคยหวงแหน มันก็หลุดจากทุกข์ได้ แต่เป็นเพราะไม่เข้าใจนะ ไม่รู้ตัว ก็เลยจมอยู่ในความทุกข์ เพราะว่ายังยึดนะ ยังไม่ยอมปล่อยอยู่นั่นเอง